สวัสดีค่ะ วันนี้เราสองคนหนีลูกมาทำธุระแถวย่านสะพานควายค่ะ เราจะไปไหนมาดูกัน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หนูด้วยนะคะ
วันนี้พามาร้านรสดีเด็ดค่ะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่อยู่ตีนสะพาน BTS เลย เราบังเอิญมาเจอร้านนี้ในวันที่เปิดวันแรก ฤกษ์ดี 11 11 ลด 50% ทั้งร้านเลยค่ะ บรรยากาศในร้านก็ปลอดโปร่งโล่งสบายค่ะ ไม่แออัดจนเกินไป ทุกคนขยันขันแข็งมากเลยค่ะ วันแรกตื่นเต้นแทนเลยค่ะเนี่ย ว่าแล้วเราไปดูเมนูแรกกันเลยดีกว่า
ก็ ข้าวหน้าไก่นะครับเดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงบ้าง ข้าวหน้าไก่
เฮ้ย
นุ่มดีออกเค็มๆเหมือนข้าวไก่กระเทียมอ่ะ
ไก่กระเทียมแบบมีน้ำอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
หน้าตาดูดีจุง
ไปดูเมนูต่อไปกันเลยค่ะ
อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้คือเกาเหลาเนื้อวากิวค่ะ เนี่ย เนื้อมาเยอะมากเลย
ชิมเนื้อหน่อย
ชิมเลยเหรอ ยังไม่ปรุงเลยนะ
ลองชิมดูก่อน
อืม อร่อยอยู่นะ อืม เนื้อดูนุ่มมากเลยอ่ะ ชิมก่อน อืม เนื้อดี
ไปลุย
ลุย
ที่นี่เขามีเจ้าหุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารด้วยนะคะ หน้าตาน่ารักแปลกๆดี คราวหน้าเราจะพาไปไหน อย่าลืมติดตามกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ